ฝันว่าเตะกับผีปอบว่ะ
ในความฝันน่ะบ่
ความฝัน ตื่นเช้ามาหนึ่งเมื่อยแข้งเมื่อยขา
ฝันตีกับตัว
เออ ฝันตีกับผีติ
เชือกฟางบ่ ไปหาเชือกก่อน
เป็นได ความดันลดบ่ ความดัน
60 ความดันต่ำ
วันนี้มาเป็นมือกล้องให้แม่น้องเปลล์ เป็นนวดให้พ่อเฒ่า เอ้ย
แข้งขา
ไอ้พ่อตู้
โอ้ย
ตู้เมื่อย ปวดแข้งปวดขา
มาฉีดยาสองเข็ม
ยาสองเข็ม ฟังเบิ่งเด้อ บ่เซามันยังบ่หายเมื่อยก็มาเอาสิเนาะ
ตอนแรกว่าอยากให้ใส่น้ำเกลือ แล้วหมอเพิ่นว่าให้ฉีดยามาก่อน ยานวดเลยว่ามันฮ้อนนะ
กับเกี่ยวกับจักเฮาลงดำนาใหม่มันเป็นไปจ้ะ บ่เกี่ยวเลย พอได้เฮ็ดเวียกตลอดเนาะ กล้ามเนื้อเราเฮ็ดเวียกตลอด เราบ่ได้หยุดคือเฮาบ่
พอแล้วว่าฝันว่าเตะกับผีปอบว่ะ
ในความฝันน่ะบ่
ความฝัน ตื่นเช้ามาหนึ่งเมื่อยแข้งเมื่อยขา
ฝันตีกับตัว
เออ ฝันตีกับผีติ
มันต่ำนะ ได้ว่ายังตีนห้ำนี่ปั้นใส่ง่ายไป
ใคร
ไปตีมาเพิ่นยอมมัน
เออ
ยกมือจะก่อใส่
ฝันว่าตีกับผีก็เมื่อยแล้วนี่เนาะ ต่างกับตีกับคนเด้
แม่นละ
ยอมยอมยอมเพิ่นน่ะ บ่แพ้บ่แพ้เพิ่นน่ะ เก่งอีหลีเพิ่นว่า เก่งเก่ง อ่านเบิด
ยังดีนะที่ว่าเฮาเก่งกว่าเนาะ ถ้าว่าเฮาบ่เก่งมันชนะหั้นนะ โอ้ย จักสิเป็น
ตายแล้วเจ้า
จักสิเป็นแนวใด
ขนาดชนะได้นี่ ยังช้ำนี่ ถ้าบ่ชนะยังลุกบ่ได้เลย
บ่ได้เลย ยังนอนแรกๆ นี่แหละ
เด็กหายใจแวบแวบอยู่เลยติ
ลุกมายังว่าเสียชูเสียสาที่คนมาเล่า ว่าเอากันอย่างใหญ่ดีดอกตัวเนาะ ลูกมาใส่
เจ้ามักตีกับผี แม่น้องเปลก็มักฝันเห็นแต่งูเพิ่นน่ะ มักฝันเห็นหมาเพิ่นน่ะ ไปเลยดอกเพิ่นน่ะ ตาเดียวกันเลย
ใส่ยานวดได้แล้ว แต่เพิ่นว่าเพิ่นลอยแข้งลอยขา เมื่อยหายใจบ่ออก
ใส่สโลว์มา คิดไปนะ ใส่ยาสองเข็มไปแล้ว ยาแล้ว
แล้วแข้งลอยขาแบบว่ามันปวดเมื่อยบ่
ถ้าใส่น้ำเลยมันก็สิมีแฮงเนาะ ร่างกายจะผ่านน้ำ
เพราะเบิ่งวันหนึ่งเจ้าคือใส่อยู่บ่
แต่ตามเวลานี่
ใส่แล้วมันเซาเมื่อยบ่ใส่ ตอนใส่ตอนนั้นน่ะ
เซาอยู่
อ้าว หมอเขาบ่ใส่ให้เนาะ
บ่ดีพอแล้วบ่ให้
<laughs>
ถ้าว่าเจ้าน่ะบ่ใส่
บ่ใส่
แม่ตู้แล้วบอกให้มาใส่อะไรนี่ ถ้าว่าลาวเมื่อยลาวอยากได้ก็ให้ลาวนอนอยู่เฮือนพุ้นเด้อ
บ่อยากนอนตุกชะล่างก็มานอนนี่ก็ได้เนาะ เพิ่นมาใส่ให้นี่
ใส่ก็ใส่บ่ สนะบ่แฮงเลยมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราสิให้หัวได้
สวยเลย
สวยเด้ เที่ยงหมดบัด
11 โมง 40
เออ
42 กับแล้วประมาณบ่าย 3
ประมาณนั้นแหละ ใส่ก็ใส่ ใส่บอก ใส่เดี๋ยวขึ้นไปบอกแล้ว
มันลอย มันเมื่อยดิ
ลอย เพิ่นมาแล้วกะ ได้ลองหมากแตงเติมให้เพิ่นน่ะ เอา
ขนาดว่าขี่รถมาบ่
ย่าง
รถไฟฉะ
มาคัน
เดียวเลย มาโลดแน่ ถือยานวดยาเนี่ย อยู่มัดเลยบ่ไปใส่เจ้า คือมีแฮงนะเนาะ
นวดติ
เออ ถือนวดคือมีแฮงนะฮะ
กินอันนี้นะบ่ อันคอลลาเจนที่เฮากินนี่นะ ก็ดีคือกันเด้
หาลูกสาวว่าเขาจะใส่โซ่
เออ
ใช่
ว่า เอ้า ซักยาสองเข็มเด้เรา บ่มีแฮงบ่ล่ะนะ
ใช่ มันบ่ได้แหละ
มานี่ก็จะใส่โซ่นะ ข้อยซักยา ข้อยซักยา
แต่เก่าฉีดยากับใส่สโลมคือใส่ว่ากันเนาะ ไปได้จ้ะ ฉีดยาลงไปไข้บ่เนี่ย มัน
ไข้อยู่
ดำเนินการไว้อยู่ได้ยา
เข้าเส้น มันเข้าเส้นเลือดเนาะ
ยานาอย่างเดียวละ ตามสองเข็มบ่เนาะ ซักตัวไหน ซักยาอยู่เนี่ย
ดีได้ยาบอก
ยานี้ ซักยา ซักยามีแฮงเหรอ เมื่อยเหรอ
ลอยติ
ปวดแข้งปวดขานี่มันเป็นรอยบ่
จะไปกินยาที่นี่ให้กินบ่
ฮะ
แคลเซียมกินบ่
โอ้ย ให้แล้วแล้ว แล้วเป็นตอนนั้นอีก
อ๋อ
กินก็คือเก่าเลย
เห็นว่าจะไปกินเนี่ยเป็นน้ำยา
เป็นแคลเซียม
กินคือเก่าเลย คืนนี้บ่กินคืนนี้
โอ้โห
ปวด กูกินยานี่ยังปวดแฮงอยู่ กูบ่กินอ่ะ บ่กินคืนนี้ กินนอนเฉยคืนนี้แม่ว่า กูบ่ค่อยกินหัวมึงอ่ะ กูฟังมึงเป็นน้ำยาบ่วะ
กินมันยาแฮงจังหยุดกินเด้อ บางเทื่อว่าเฮากินมันแฮงนะ เฮากินลอยเด้ แบบว่าเมื่อย ลอยตามน้อง
ได้ยินเนาะ ถ้าว่าให้ยินเนาะ เบิ่งเบอร์โทรกัน ตะกี้ได้ให้แต่เบอร์โทรให้เพียน
แค่แกะใส่
เป็นยาหม่องบรรเทาอาการ
แล้วบ่กินป้าแม่นคืนนี้ แล้วบ่กินก็สินอนก็
<laughs>
ยัง นอนตอนเช้ามาปวดแข้งปวดขา มึงปวดเนาะ โอ้ โดนแบบนี้ บัดนี้ไปที่เขาได้หรอ
เฮ้ย สิไปไส
โอ้ เป็นนั่นเป็นนี่ ไปเลย ไปที่เขาจัก
ไปหาหางไม้รวมบ่
มีหางไม้รวมแล้ว
ไม้รวมหาจ้อยจังได๋ บ่เจ็บบ่ได้ปวดได๋ หางไม้รวมอันใด
บ่เจ็บ บ่มี บ่เจ็บ มันเป็นได้อยู่
เบิด ใหม่เบิดเลย
เออ นั่นเนาะ มีแต่บ่เจ็บ เจ็บอยู่
มันนับมื้อแน่ เฮาอายุหลายไปแล้วก็สิเจ็บเป็นแหละ
ขึ้นมาเช้านี่ขึ้นไป
สบายดี กินเหรอ พี่น้อง ลืมสบายดีป้า
เออ ลืมอยู่
ใส่เสื้อให้บอกบัดนี้ นวดให้เรียบร้อย มันก็เย็นได้แล้วว่า
สบายดี นุ่งเสื้อกันเลย
แล้วอย่าหาเฮ็ดบัดนี้ สู้แล้วก็สู้กับผี
เอ้า บ่สู้เพิ่นก็สิอาฆ่าเฮาอีหลีบ่ ผีโตพันเห็นงูโตยังฆ่าโลด
มันกัดเฮา
นั่นไง
นี่ไง นี่กันแน่เนาะ บ่สู้มันก็จะเอา
เออ
ขนาดแพ้ก็มันยังสิเป็นสิตาย คำว่าแพ้
เฮาใส่แฮงอะ คำว่าแพ้ว่ามันชนะอะนะ
แม่น
โอ้ย หมอที่ใดสิไป
แม่นอยู่แล้วเจ้า เจ้าจะหาเป่าหมอ
เออ
หมอจะได้เก่งกว่าที่ชนะไป
ตอนนี้ก็จังว่าต้องเป่าก่อนจักนี่ก็ได้ เจ้าต้องเป่าจัก
เป่าแล้ว
ฝันมื้อใด ฝันมื้อคืนนี่
เมื่อหลายมื้อแต่แล้ว
ฝันเพิ่นก็ได้ ก่อนเพิ่นจะเป็นนี่นะ
เออ
แต่ให้ระดับหน้า
ถามเพิ่น เพิ่นมาเลยถาม เจ้าเมื่อยแต่แบบใด เจ้าเมื่อยตอนใด ตั้งแต่ตอนใด เพิ่นว่าได้
นั่งได้อะติ
เป็นไงกัน ฝันเพิ่นล่ะ จังว่าไปตู้ฮู้จังได๋บ่
บ่แล้ว
เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
หายบ่
เจ้าคือบ่บอกติ
ว่าเพิ่นเป็นตั้งแต่ฝันน่ะ นอนฝันตีกับผีปอบน่ะ จ้ะเนาะ
นอนผู้เดียวได้
นอนผู้เดียวเนาะนะ ผู้เดียวซัก สิบ่ชนะมันนะ เด้อตายไปเลย เอ้า มันมีดายเลยเนาะ บ้านเฮาแบบนี้เนาะ คือว่าแบบที่เพิ่นไล่ตาย ให้ยันเป็นแบบซี่ จักเขาว่านํพอเนาะ ที่แบบว่าถูกกับผีหยังแบบ
สู้บ่แพ้กับมัน เออ สู้บ่แพ้คือขั้นไปเลยล่ะ
เออ
เออ สู้แพ้มันบ่มีแต่ว่าพญาเนาะ เป็นเฮือนเถียงนา เฮือนนี่ก็ขึ้นมา
บอกกับสิ่ง
บ่ได้เลย จะนอนอยู่บ่
นอนอยู่เฮือน ฝัน ความฝันเนาะ ว่าพญา
บอกกับสิ่งที่เฮามองบ่เห็นเนาะ
เป็นแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาหากินเองเนี่ย
<laughs> ຂະໜາດວ່ານັ້ນຍັງຝືນຂຶ້ນໄປຢູ່ຕິ.
ແລ້ວແຕ່ຄວາມເຊື່ອເດ້ເນາະ. ເຊື່ອ ແຕ່ວ່າບ້ານເຮົານີ້ມີອີ່ຫຼີ. ຍັງມີຢູ່ ເຫັນພີ່ນ້ອງ ບ້ານນ້ອງເປລຫຼາຍຂະໜາດ.
ຫຼາຍແລ້ວ.
ຄົນກັບຜີເຄິ່ງຕໍ່ເຄິ່ງ.
ໄປມາຜີຫຼາຍກວ່າຄົນນີ້.
ແມ່ນ ໄປມາຜີຫຼາຍກວ່າຄົນ. ແບບຄ້າຍວ່າຄົນຮຽນຂອງເນາະ. ຄົນຮຽນຂອງແບບນີ້ ຂອງມັນຮັກສາຂອງບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ມັນກໍເລີຍແບບຜິດຂອງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຜິດຫຍັງເພິ່ນຮ້ອງ?
ຜູ້ບໍ່ເປັນ
ຜິດຄູເພິ່ນ.
ຜິດຄູເນາະ ວ່າແລ້ວກໍຜິດຄູ.
ຜິດຄູ.
ຄະລຳບໍ່ໄດ້ເນາະ ຄະລຳບໍ່ໄດ້ກໍອອກແສງ.
ຈ໊ະເອ ສະບາຍດີກ່ອນລູກ ຈ້າກ່ອນ.
ແນ່ເທົ່ານັ້ນ.
ຂອບໃຈກ່ອນລູກຫຼ້າ.
ແນ່ເທົ່ານັ້ນ.
ເນ່ ເນ່ຈ້າ.
ແນ່ເທົ່ານັ້ນ.
ເນ່ ເນ່ ຈ້າ ຈ້າລູກ. ຕາຍ ສາວເສືອຍິ້ມຍາກເດ້ສາວນີ້.
ວ່າຊົນໃຫຍ່ຈະເບິດ.
ເອີ.
ພໍ່ຈະໄປແລ້ວບໍ່?
ໄປແລ້ວ.
ເອີ ທີ່ບ້ານພໍ່ຈະຊິລົງມາບ້ານນີ້ຊິລະ ບ້ານ
ນອນ ນອນຝັນເອົາດິ.
ເອີ ເອົາປຸຍມາສົ່ງຊື່ເນາະ.
ຊື້ພວກ ເອົາວິຕາມິນເຂົ້າມາສົ່ງຊື່.
ເປັນໄດ້ແຕ່ພໍໃສ່ບໍ່ນ້ຳເກືອນະ? ໃສ່ຢູ່ບໍ່? ໃສ່ກໍໃສ່ ຄິດນ້ອຍຄິດໃຫຍ່ແທ້.
ກິນແລ້ວ
ໃສ່ນ້ຳກໍບໍ່ ໜ້າຕາກໍບໍ່ຫ່ຽວ.
<laughs> ມັນຕຶງບໍ່? ມັນອີ່ມນ້ຳແມ່ນບໍ່?
ນ້ຳເນື້ອເດ້ ນັ້ນແຫຼະ. ນີ້ກໍງົງເລີຍນີ້ກໍ
ແລ້ວໃສ່ ໃສ່ ບໍ່ໃສ່ຄືກັນ
ເອົາ ເຈົ້າໃສ່ໄດ້ເນາະ.
ເຈົ້າກິນຫຍັງນີ້? ເຈົ້າກິນຫຍັງລູກ? ເຈົ້າກິນຫຍັງ? ຈ້າກ່ອນ ຈ້າຢູ່ ຈ້າງາມໆດູ. ຈ້າແມ່ນະແມ່ ຈ້ານະແມ່ ເລັວໆ ຈ້າຊ່ອງສາວເລັວໆ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ຈ້າງາມໆ ຈ້າງາມກ່ອນລູກຫຼ້າ ຈ້າງາມກ່ອນເດ້ ໄປ.
ໄປບອກໝໍມາເຂົ້ານ້ຳເກືອຕູ້ໄປ ຂີ່ລົດຈັກໄປ ໄປ ວຶ້ນໆເດີ.
ຕາມຕູ້ເດີ
ນີ້
ເຈົ້າໄປງ່າຍສຸດຊິ.
ໄປລູກໄປ.
ໄປເດີ
ໄປຂີ່ລົດຈັກໄປເລັວ.
ບອກສາວໄໝ ສາວໄໝ?
ໃຊ້ກຸນແຈລົດຈັກເດ້.
ໄປເລີຍ.
ແຈລົດຈັກຢູ່ໃສ?
ເພິ່ນມາພີ້ບໍ່?
ເອີ ໃຫ້ເພິ່ນມາພີ້ໄດ້ເນາະ.
ເພິ່ນໄດ້ບໍ່? ມາບໍ່?
ບອກວ່າໃສ່ຢູ່ພີ້.
ເພາະວ່າຍັງຄລີນິກເພິ່ນກໍຄ້ານເຝົ້າເດ້ ໝໍກໍໄດ້.
ເອົ້າ ໝໍເພິ່ນກໍຢູ່ຫັ້ນແລ້ວແມ່ນບໍ່? ເພິ່ນກໍຢູ່ຫັ້ນແມ່ນບໍ່ ຂອງໝໍ?
ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ມັນໄປເງຍໄປຫຍັງກັນຍາກ.
ເອີ ມັນຍາກ ມັນບໍ່ສະດວກຄືຢູ່ເຮືອນເຮົາ. ຫ້ອງນ້ຳມີຢູ່ ຫ້ອງນ້ຳຢູ່ໄກເນາະ ແມ່ນແລ້ວເນາະ ມັນຢູ່ນອກພີ້. ເອີ ເຈົ້າບັດເຖິງຫິ້ວຖົງເກືອກຖົງເກືອເດ້ໆຕິ ມັນຫຼຽວເຫັນໂລດເນາະ. <laughs> ສະຫຼົບຄາຫ້ອງນ້ຳພໍແຮງແລ້ວ. ແຕ່ສິ່ງທີ່ມອງບໍ່ເຫັນນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວແຕ່ຄວາມເຊື່ອເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າບ້ານແມ່ນ້ອງເປວມັນມີອີ່ຫຼີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຫັນຫັ້ນແຫຼະ.
ຕາມບ້ານນອກ.
ເອີ ຕາມບ້ານນອກບ້ານນາເຮົານະມີແທ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄ່ຳຄືນແຖວເຮືອນແມ່ນີ້ນີ້
ໝອງເມົາຕະຫຼອດ. ເຈົ້າຄົນແຖວນັ້ນຈັກປະ?
ຈັກແລ້ວ ໝາເຫົ່າອະໄລນັ້ນແຫຼະ.
ນຳແຖວຫ້ອງນັ້ນຕິ ທາງເພິ່ນໄປ.
ມາເຫັນວ່າ
ມັນກັບເຮົາບໍ່ເຫັນນັ້ນ ແຕ່ວ່າໝາເຫົ່າກັບໝາເຫົ່າເຫັນຜີກັບໝາເຫັນຄົນມັນກໍແຕກຕ່າງກັນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໝາເຫັນຜີມັນຊິແບບວ່າເຫັນແສງ ເຫັນແນວມັນກໍກະໂດດອອກ. ເຫົ່າແບບບໍ່ຄືກັນນະ.
ເຫົ່າຄົນກໍຕ່າງຫາກເນາະ ເຫົ່າຜີຕ່າງຫາກ.
ນະ ມີຢູ່ ເຫັນຢູ່ ມັນບໍ່ມີຄົນແຖວນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ຄົນໜີ
ໄປກໍມີແຕ່ເຮືອນເຮົາຫັ້ນນະ.
ເຮືອນຫັ້ນ.
ເອົາເຮືອນລຸງສີ ເພິ່ນລາວມາກໍເຫັນລາວ ແມ່ນລາວໄຕ່ກິນເຂົ້າ ແລ້ວກໍເພິ່ນນອນ ເພິ່ນກໍປິດແຖວນັ້ນນະ ເພິ່ນຊິເປີດຂ້າງນອກເນາະ ໃຫ້ກະ
ເພິ່ນປະຢັດໄຟກັນໄດ໋.
ມີແຕ່ເຮົາໃນຫ້ອງນ້ຳເຮົາກໍຍັງເປີດ <laughs> ເປີດໄວ້ ຄວາມອຸ່ນໃຈເດ້.
ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວໃຫ້ທາງປ້າໄປຕາມໝໍກັນ.
ວຽກສັກຢາແລ້ວເປັນຍັງໄງ?
ຢາກໃຫ້ເພິ່ນໃສ່ໃຫ້ໄດ້ ໃສ່ໂລດ.
ໃສ່ໃຫ້ ໃສ່ອັນນັ້ນນະ ວ່າຊິໄປນາ ວ່າໄປກ່ອນນີ້.
ດຽວ ແມ່ນລະ ເພື່ອເພິ່ນຊິມານີ້ກະໃຊ້ເວລາຢາກອຶງແດ່ນະ ຜູ້ເຖົ້ານະ <laughs> ຢາກອຶງຢາກຍາກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໃສ່ບໍ່ ໃສ່ບໍ່ຢູ່ ອີກຕາມເທົ່ານັ້ນນະ ວ່າຊິໄປນານະ ມານອນພັກຜ່ອນ.
ທ່ານໝໍເພິ່ນມາໃສ່ນ້ຳເກືອຢູ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນບໍ່ມີແຮງຊິມາໃສ່ໄໝວ່າ ຢາສອງເຂັມນີ້ເດ້ຕົວະ.
ເຫິງເຕີບໄດ້ເນາະ ເມື່ອຍກໍອົດເອົາແລ້ວບັດນີ້ ເບິ່ງກັນໄດ້ ຄຳວ່າສີດຢານະ ເຖົ້າ ແມ່ນ ເພື່ອຊິມາອີກ.
ສີດຢາແລ້ວກໍສອງເຂັມແລ້ວກໍເມື່ອຍອົດເອົາແລ້ວເນາະ.
ຫາຊະແລ້ວ ຖ້າລົ້ມແລ້ວບັດນີ້ ລົ້ມແລ້ວບັດນີ້ນະ.
ກໍບໍ່ລົ້ມ.
ເຕະຕໍ່ຕິ.
ເຕະຕໍ່ກໍລົ້ມ.
ໃຫ້ເຊືອກເຂົາຜູກ ຜູກມາເລີຍ.
ເຊືອກຟາງບໍ່?
ເຊືອກຟາງເລີຍ.
ໄປຫາເຊືອກກ່ອນ. ເປັນໃດ ຄວາມດັນລົດບໍ່? ຄວາມດັນ
60.
ຄວາມດັນຕ່ຳ. ເມື່ອຍເນາະ ຄວາມດັນຕົກ. ຂາດນ້ຳຕານບໍ່? ເມືອຈັ່ງໃດກໍເມືອໄປນານີ້ກໍຈັບນະ ຈັບລົດໄຖນີ້ກໍສະຫຼົບອີກແລ້ວ. ແທ້ເນາະ ບໍ່ໄຖກໍບໍ່ມີໃຜໄຖໃຫ້ເດ້ບາດນີ້.
ບໍ່ມີແລ້ວ. ເມືອໄທກໍຈັ່ງຂຶ້ນມາ ໄທກໍ
ເຮົາແທງແຂນກັນເນາະ.
ຖ່າຍຮູບວ່າມັນປູກມັນ ປູກມັນ ເບິ່ງໃນເຟສ ເບິ່ງໃນ ມັນກໍຕາຍເລີຍ ມັນກໍມັນກໍຕາຍ ນີ້ແຫຼະ.
ມັນບໍ່ແກ່ເນາະ ນ້ອງມັນບໍ່ແກ່ ມັນບໍ່ອຸດົມສົມບູນປານໃດ.
ປູກໄວ້ ປູກໄວ້ກໍປູກຕາຍ ແມ່ບໍ່ໄດ້ຮູ້ເດ້ ມັນປູກຍາມໃດ ຢ່າງນີ້ ມັນໂຕຕໍ່ກັນຢູ່ຕາຍ.
ແນວນັ້ນເອົາເພິ່ນ <laughs> ຊຸປີ.
ຄ່ອຍ
ລໍໃຫ້ທ່ານໝໍເພິ່ນໃສ່ອັນນີ້ກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕິວຂາດ ໝົດອາຍຸ <laughs> ໂອ້ຍເນາະ. ແມ່ນ ຄົນໄຂ້ຫຼາຍໂພດ ໜັງຢາງຈົນພຸຍ. ບໍ່ມີເວລາປ່ຽນ.
ໃສ່ມັນນະ ຕັດໃຈຈ້ອຍ ເບິ່ງໂທລະສັບ ເບິ່ງຢູ່ເນາະ ເບິ່ງລາວ
ເຄື່ອນທີ່ໄປພີ່ນ້ອງບາດນີ້.
ຊອບຂອງເດັກ <laughs> ໄວ້ລູກຫຼານ ດຽວເພິ່ນມາບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນແຍ່ງກັນ.
ໂອ້ ປິ່ນຫົວໄປທາງພຸ້ນນະ ມັນຈະບໍ່ເຫັນເລີຍ.
ກິນຫົວນີ້ໄດ້ ເກມນີ້
ຢາກກິນເຂົ້າແຊບຕາມເດ້.
ຢາກກິນເຂົ້າແຊບ ວິຕາມິນບໍ່?
ແຊບ ວິຕາມິນ. ເບິ່ງຄົນຊ້າງໂຕຊ່ຳ
ເບິ່ງອ້ວນຈັ່ງຕິ.
ມັນກິນບໍ່ແຊບເນາະ.
ເມື່ອຍນະ ມັນທຳເຮັດວຽກແລ້ວ ເມື່ອຍ
ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ ກິນເຊົ້າແລ້ວເມື່ອຍ ເຮັດຫຍັງກໍຢູ່.
ເອົາໄງ ອ້ວນຊື່ໆນະ ອ້ວນກໍກິນເຂົ້າບໍ່ແຊບ.
ອ້ວນຊື່ໆ ອ້ວນ ຄົນອ້ວນແຮງເມື່ອຍໄວ ມັນບໍ່ສ່ຳຄົນບໍ່ອ້ວນຄັບ.
ເຮືອນລູກສາວບໍ່ນີ້ ຫຼືເຮືອນໃຜ? ມັນຮ້ານ ຮ້ານໃຜຊັ້ນນະ?
ເຮືອນໃຜລະ?
ຮະ? ເຮືອນໃຜ? ອັນໂຕຮ້ານມັນຂາຍເຄື່ອງ.
ເຮືອນບ່າວຈັນນະວ່າບໍ່?
ເຮືອນບ່າວຈັນຕົວນະ
ເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ເຮືອນບ່າວຊຽງ.
ບ່າວຊຽງວ່ານີ້.
ເຮືອນບ່າວຊຽງ.
ບໍ່ຄິດວ່າເຮືອນບ່າວຈັນຫັ້ນຢູ່ນີ້ ເຮືອນບ່າວຈັນຫັ້ນເນາະ.
ເຮືອນບ່າວຈັນ ຊວນຊິມາເຮືອນຍ່າເພິ່ນເດ້ ເຮືອນແມ່ລາວຢູ່ເຫັນບໍ່?
ເນາະ.
ແມ່ນ ເຮືອນແມ່ລາວ ຊິເຫັນລາວລົງມານີ້ດຸແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ລົງມານີ້ດຸ. ເຮືອນມັນຢູ່ໃສ? ເຫັນຢູ່ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ ຖາມໝູ່ບ້ານກັນລາວ ອ້າວ ຢູ່ຫັ້ນກໍເຮືອນບ່າວຈັນຢູ່ນີ້.
ນັ້ນເຮືອນບ່າວຈັນນັ້ນນະ ລາວລົງມາຫຼິ້ນ ລາວຫຼິ້ນນຳແມ່ລາວ.
ເຮືອນໜ້າແມ່ໃຜແລ້ວ.
ໃຊ້ຈ່າຍໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແລ້ວກ່ອນ?
ແລ້ວແຕ່
ແລ້ວແຕ່ປະ. <laughs> ອັນນີ້ເຈົ້າຊິມາປົດຢູ່ແລ້ວບໍ່?
ສັກຢາໃນ ຢາໃນໃສ່ກໍໃສ່
ບໍ່ສັກກໍໄດ້ ວ່າມັນອາດຈະໄປສັກຄົນໃສ່ນີ້ມັນແມ່ນ.
ອໍ ແມ່ນລະ ໃສ່ແຕ່ນ້ຳເກືອ
ໄປໃສ່ອັນສອງຢ່າງ ສອງເຂັມ ແລ້ວ
ສັກບໍ່ໄດ້ສອງເຂັມ
ເປັນຢາວິຕາມິນ. ໃຊ່ ນີ້ເຈົ້າຈະເຂົ້າກິນຕອນແລງ. ໃສ່ໄປປົນໃສ່ນ້ຳນີ້ ເພື່ອນ້ຳຊິໝົດບໍ່ໄດ້ ມັນຊັບເຂົ້າຮ່າງກາຍຕະຫຼອດ ງ່າຍກວ່າ.
ເທົ່າໃດນະ?
120,000.
120,000.
ຈັບເຂົ້າອັນປະຕູເລີຍເດ້. ນີ້ເຈົ້າກິນກໍກິນນະ ນ້ຳນັ້ນບໍ່ໄດ້ ເຂົາຈະເອົາອັນເອົາວິດາ
ແມ່ນລະ.
ນີ້ເອົານ້ຳເດືອງໄວ້ນີ້. ນີ້ເຮືອນລູກສາວບໍ່?
ລູກສາວ.
ໝໍຫຍັງກໍຊື່ນະ?
ໄອ້ບ່າວຊຽງ.
ຊຽງ.
ແມ່ນ ລູກເຂີຍ.
ຊຽງລູກເຂີຍ.
ແມ່ນ.
ລູກສາວ.
ລູກເຂີຍ ຊຽງ ຊຽງນ້ອຍ.
ຫາບໍ່ຮູ້.
ລູກສາວສາມ ສອງຄົນ ສາມຄົນ.
ບໍ່ໄດ້ກໍມີແນວນັ້ນມາກໍຢູທູບມາກໍ
ຢູທູບ.
ໝໍຊຽງ ໝໍຊຽງ ໝໍຈັນ ໝໍ
ໝໍຊຽງ ແລ້ວກະໃຈ ແລ້ວກະ
ອັນ ດີ ລູກເຂີຍ ລູກເຂີຍນັ້ນນະ ມີລຸງເຮີມ ບ່າວລີ ແລ້ວກະບ່າວຊຽງ ລູກເຂີຍນັ້ນນະ. ແມ່ນ ບ່າວຊຽງ.
ຊຽງນ້ອຍ.
ເພາະວ່າເຫັນຢູ່ໃນນີ້ມີໝໍຕຽງ ມີໝໍຕຽງ ໝໍຕຽງ ໝໍຕຽງ ມີໝໍ
ຢານາທາງເມຍ.
ລູກໝໍອັນນັ້ນຜູ້ເສຍນະ ໝໍຫຍັງ ລູກໝໍວິນນະ.
ບ່າວບຸນ ບ່າວຍາວ ອັນນັ້ນກໍ
ຍາວ ເຂົາເຄີຍໄປນຳກັນ ມີສາມຄົນ ໄປເມືອງນອງກະ ໄປເມືອງພີນກະເຫັນຢູ່ລົງໃນເມືອງພີນ ໄປເມືອງນອງ ແຕ່ວ່າ ໂອ້ ເຈົ້າໄປຮຽນພາສາລາວເປັນກະອັນນັ້ນແຮງເດ້ ພາສາ ເຂົາວ່າມີແຕ່ນັ້ນນະ ແຕ່ວ່າ ນັບແຕ່ຫອຍ
ວ່າແລ້ວກໍເອົາໄປກິນແຊວທັງລະເທິງບັດ ແຕ່ວ່າຄວາມເຂົາບໍ່ເປັນເນາະ.
ຂ້ອຍຕະກີ້ຂ້ອຍໄປຢູ່ເມືອງນອງນະ ຢູ່ເມືອງນອງ ຂ້ອຍລົງໄປບ້ານນອກ ເມືອງນອງ 70
ວ້າ ແດດ ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອອກມານອກກ່ອນບັດນີ້ ແດດເອົ້າຄັກເນາະ ຝົນກໍຊິມາອີກແລ້ວ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າວ່າຝົນຊິຕົກລັດທາງໄປຮັບສອງສາວເພິ່ນຈັກນີ້ເນາະ. ໄອ້ຜ້າກັນຝົນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຊື້ຢູ່ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຊື້ມາກ່ອນແລ້ວກະມັນບາງເລີຍພີ່ນ້ອງ ມັນຂາດ <laughs> ຂາດເບິດ. ເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ແມ່ນ້ອງເປວກະນີ້ແຫຼະ ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທັງພໍ່ເຖົ້າ ທັງເຖົ້າພໍ່ເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນເມື່ອຍ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອົາໄປສີດຢາມາແລ້ວ ແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ເພິ່ນໃສ່ນ້ຳເກືອຊະ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອເພິ່ນຊິມາໃສ່ໄດ້ກໍ ໂອ້ ເພິ່ນກໍຢາກດື້ແດ່ແຫຼະ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ເຖົ້າເນາະ ເພິ່ນກໍຊິແບບ ຖ້າແບບເມື່ອຍສຸດໆດີໆນະ ເພິ່ນຈັ່ງຊິມາໃສ່ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຖ້າວ່າມີເລື່ອງຜິດພາດ ຫຼືວ່າແມ່ນ້ອງເປວເວົ້າອະໄລຜິດພາດ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີ ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ນ້ອງເປວກໍຊິຂໍລາແມ່ພີ່ນ້ອງໄປພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີເນາະ. ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.